โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ก็พบกับเกม สิบสอง หางออนไลน์ที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาเอ้ยคลิปที่แล้วก็ถ่ายนี่หว่าใช่ใช่โอเคครับผมวันนี้เราจะมาทำอ่าปืนของเล่นของตุ่นนะครับผม หลายคนก็ถามอยู่พี่ทำยังไงปืนของเล่นโอเควันนี้เราจะทำให้ดูแล้วครับผมทำสดๆแล้วก็เลบและยัดตีบวกออฟของอะไรพร้อมเลยนะครับผม ซึ่งของเราก็มีพร้อมแล้วเราจะทำให้ได้สามรูแล้วก็ เลบแล้วก็ยัด จบในงานเดียวคลิปเดียวเอาไปเลยครับผมจบกันเลย กดได้เลย <laughs> กดได้เลยกดได้เลย กดแค่นั้นเองเหรอ <laughs> ไปละตี ดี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  <laughs> โอเคครับผมเรา เรามีคนท่องคาถาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะตีทำชุดอ่า ทำของเล่นก่อน ทำของเล่นให้ได้สามรูครับผมผมมีทำกี่ชิ้นเนี่ย <laughs> ประมาณสี่ห้าชิ้นมั้ง เอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องมีอาวุธปืนแล้วนี่นาใช่ใช่เดี๋ยวผมไปซื้อ ซื้ออาวุธปืนแป๊บไหนเนี่ยใช่ครับผมใช้อาวุธปืน กี่อันเนี่ย อืมมีห้าอันก็ต้องซื้อห้าอันห้ากระบอกโอเคผมไปซื้ออาวุธปืนแป๊บ ไปซื้อ อาวุธแป๊บ <laughs> ไปซื้ออาวุธแป๊บหนึ่ง <laughs> ท่องไปก่อนท่องไปก่อน ไหนเนี่ยอาวุธปืนตุน อันไหนอะครับนี่ไงอันนี้ห้าชิ้น ชัดมาก กดเบิ้ลเบิ้ลครับผมมันจะได้ติด กี่ชิ้นนะห้าชิ้นเหรอ เต็ม <laughs> ช่องเต็ม <laughs> เริ่มมาอีกนะไม่มาแล้ว โอเคครับผมไปทำก่อน ห้าชิ้นน่ะทำได้ห้าอันครับผมเดี๋ยวไปทำ เก็บของแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ชาวตุนชาวล็อก ไปดีกว่า ยังไม่ยังยังขาดหมวกครับผมแหมต้องมีหมวกด้วยซะเองจะชาวตุนของแท้ แล้ว <laughs> แล้วไปแกไปกราบอะไร <laughs> เดี๋ยวใจเย็น <laughs> นู่นไปตีตรงนู้นก่อน ไม่ใช่ไปตีตรงนั้น ยังไม่ได้ตีวุฒเลยพี่แก อ่าไปบูชา อันนั้นไปแหละ เก็บของแป๊บ โอเคครับผม โอ้ย <laughs> หลุดหลุด โอเคครับผม ท่องไว้นะท่องไว้นะ ท่อง ท่องไว้ นะ ท่องไว้ <laughs> ท่องไว้นะโอเคครับผมเราก็เริ่มกันเลยตอนแรกก็ทำให้ได้สามลูกก่อนถ้าเราไปเจาะมันค่อนข้างจะจะเปลืองตัง เปลืองตังมากกว่าเราเจาะ เจาะรูเปลืองตังไงครับเราทำอ่าเป็นชิ้นๆดีกว่า ให้ได้สามชิ้นนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็หาของไปเรื่อยๆแหละโอเคมาเริ่มกันเลยครับผม มีคนท่อง อาตุงอาเตงอาตงอาตวย <laughs> เรียบร้อยแล้วมันจะได้กี่รูเนี่ย ดูซิดูซิ อันแรกครับผม ชึงโอ้โหอันแรกก็สับอันเลย ตัวนี้มันได้ได้ผลจริงด้วยเนี่ย สุดยอดทำทำขายแล้วกันอันเนี้ย อันแรกก็ติดสามรูแล้วครับผมสุดยอด นี่กี่รูวะ โอ้โหทำไมสามรูสองอันแล้วเนี่ยโอ้โหมันได้ผลเลยขนาดนี้เจียว ก็ติดก็ฟุกเลยอ่ะสามอัน ทำสองอันได้สองอันได้สามสามรูสองอันเลยเอาที่สองรูครับผมจัดไปจัดไปกับพริบ โอ้ทำได้หลายอันนี้ก็สนุกสิครับจับทำขายเลย น่าเชื่อว่าจะได้อันนี้หนึ่งรู อันสุดท้ายครับผม โอเคเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะงงใช่ไหมงงได้หนึ่งรูครับผม โอเคได้แล้ว ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเฮ้ย ได้แล้วฮะสามรู <laughs> เอาล็อกก่อน ได้แล้วสามรู ได้แล้วครับสามรู แต่แล้วเราก็เอาไปเลบครับผมเลบกับอะไรก็ได้ที่ที่อยากจะเลบ เก็บแป๊บอันนี้กี่รูเนี่ย อันล่างนะสามรูครับผม เก็บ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 โอเค นี่ครับสามรูได้แล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ไป ไปตีบวก ไปตีบวก <laughs> ไปตีบวกไปตีบวกโอเคครับผมไปตีบวก ไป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  เฮ้ยไอ้หนู ต้องการตีสิครับผม แล้วเราอยู่โอเคครับตอนแรกก็ เอาไปเอาไปเลบก่อนครับผมไปเลบกับอ่า กับปืนอ่าน้ำแข็งก็ได้ปืนฟักทองก็ได้ครับผมหรือไม่ก็อ่าปืน อ่าปืนอะไรนะปืนลืม <laughs> ลืมไปแล้วปืนอีกอันนึงอะเวล เวลหกสิบอะเออปืนเวลหกสิบก็ได้หรือไม่ก็ปืนเวลเจ็ดสิบก็ได้ครับผม อ่าอันเลบนะเนี่ยอันนี้อันนี้เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้ถูกกว่าผมอันนั้นแพงโคตร อันนี้เลบครับผมอันนี้ขึ้นต้นเลบ โอเคได้แล้วครับ จัดจีให้เรียบร้อย ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่บวกผิดนะน้ำตาไหล โอเคครับผม บวกเลย แทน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  โอ้ไอ้หนูเอาไม่ใช่ เห็นฝีมือข้ายังใช่ครับผมฝีมือสุดยอด นี่ครับเราก็จะได้ปืนน้ำแข็ง เอ้ยได้ปืนของเล่นบวกน้ำแข็งครับผมซึ่งซึ่งมันมีรูถึงสามรูแล้วก็เอาไปตีบวก โอเคครับผม โชคดีสิครับผม เลบ เลบได้แล้ว เลบได้แล้ว <laughs> แล้วกดท่องกันตัวมีคนดีเหรอเนี่ยโอ้ย ตีตีบวกละ <laughs> ตีบวกละ โอเคครับผม เราก็มาตีบวกกันต่อครับผม ตีบวกก็อ่า แล้วแต่ที่เราจะใช้ครับผมมีหินมันไม่ไม่เหมือนกันนะ หินตีบวกเราก็ต้องไปซื้อหินตีบวกมาที่ห้องสมุด มีหินอะไรอะหิน หินหลายหลายอย่างแหละ <laughs> โอเคหินหลายอย่างเลยถ้าเกิดใครอยากรู้หินใช้หินอะไรมากก็ทักเฟซผมมานะผมผมจะบอกให้ว่าแต่ละแต่ละ แต่ละ skill เอ้ยแต่ละสเตย์ใช้หินอะไรนี่ผมเอาอินหินอินครับผมขั้นสามก็จะเป็น ใช้หิน หินหินอินนั่นแหละครับก้อนละหนึ่งก้อนหนึ่งก็ประมาณแปดแปดร้อยเก้าร้อยเอ้ยไม่ใช่หกร้อยเจ็ดร้อยไงเนี่ย โอเคครับนี่ครับหินหินแร่ไงมันหายากหินแร่พวกหินตระกูลแร่เงี้ยมันหายากครับผม มันหายากแล้วก็ ไม่รู้หาที่ไหนอะไรเงี้ยต้องก็มาถามกันก่อนนะครับผมโอเคบวกกันก่อนเลยขั้นแรกได้กี่ จะได้กี่ <laughs> กี่สเตย์ โอเคครับผมมันหินนี้มันได้หนึ่งหนึ่งสุ่ม สุ่มสามถึงเจ็ด ได้สุ่มสามถึงเจ็ดครับแต้มอ่ะ ถ้าโชคดีก็เจ็ดครับผมโชคร้ายก็สามแค่นั้นเองจบโอเคครับผมลืมได้มีคนท่องกันตัวแล้ว <laughs> จะได้เจ็ดหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับผมเห็นที่มีค่ายัง ดูแป๊บ ได้เท่าไรเนี่ยเจ็ด เมื่อกี้บวกกันแล้วหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะบวกเจ็ดหรือไงเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ได้บวกหกครับผม ได้ <laughs> บวกหกสุดยอด โอเคครับผมขั้นแรกได้บวกหกจำไว้จำไว้ ผมลืมแล้วบวกอะไรนะหกใช่ไหม โอเคครับผม ขั้นสอง จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอเคขั้นสองครับผม ขั้นสอง เมื่อกี้บวกอะไรนะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้ยบวกหกอีกแล้วสุดยอด สุดยอดครับผม บวกหกสองสองสองต่อโอเคครับผมไปไปท่องท่องไปเรื่อยๆ ท่องไปเรื่อยครับผม บวกหกสองต่อเลยอ่ะสุดยอดอย่างนี้สิ ขอบวกหกอีกทีนึง กี่สายสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่ะอันนี้บวกห้า โอ้ยเก่งครับ โอ้ยก็ได้บวกเยอะนะได้บวกยี่สิบสี่ได้อินบวกยี่สิบสี่ครับผม ไอ้บวกอินบวกอินสิบสี่ของเดิมนะครับบวกอินสิบสี่แล้วก็บวกอีกแปด มันยี่สิบเจ็ดนึงไงเนี่ยแล้วก็ ตีบวกอินไปอีก เอ้ยตีบวก เออเออตีบวกอะไรทอเออยี่สิบสี่ โอเคครับผมเอาไปขายดีกว่า ทำขายทำขาย <laughs> ก็ดี โอเคครับผมพอพอเลิกเลิก เดี๋ยวทำขายที่หลังโอเค โอเคครับผมได้แล้ว ได้บวก หกบวกหกบวกห้า ได้บวกห้า ได้บวกหกบวกห้า ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ดีเลยอ่ะ อยากได้บวก เจ็ด แปด บวกเก้า <laughs> มันมีที่ไหนนะ มันไม่มีสักหน่อย ไม่มีสักหน่อยอ่ะพี่เกมไม่ต้องเอาตัวหรือเนี่ยโอ้ถึงว่าอันท้ายๆได้บวกห้า เซ็งเลย พี่เกมไม่ท่องครับ เซ็งเลย งั้นต่อ ต่ออะไรอ่ะ ต่อ ต่ออะไรอ่ะ ใส่แล้วใส่ก่อนใส่ก่อน ไหนมันยังไม่ขังนี่ใส่แล้วครับผมปืนของเล่นตุ่นนะครับอันนี้มันจะ มันจะเข้ากับชุดมากเห็นไหมปืนมันเป็นสี สีสีสีฟ้าเหมือนชุดสีฟ้าแล้วก็หมวกสีฟ้าโคตรจะเข้ากันอ่ะดูดิเห็นไหม เห็นไหมเข้ากันไหม เข้ากันครับผมผมก็ไม่ค่อย ตอนแรกก็อยากจะทำแหละแต่มันบวกแค่สามรูไงถ้าเกิด มันสี่รูเงี้ยมันน่าทำอยู่เห็นไหมเราก็จะได้ชุดหมวกแล้วก็ปืนที่เข้ากันเข้าเซต แล้วบวกอะไรของเก่า เก้าสิบห้าอันนี้ของใหม่ของเก่าบวกหนึ่งร้อยสิบสี่ก็ของใหม่บวกเก้าสิบห้า แต่ได้อินมาครับผมได้อินมา อันนี้ของเก่า ของเก่า บวกอินยี่สิบแปด อินบวกยี่สิบแปดของใหม่ได้บวกห้าสิบ ยี่สิบแปดโอ้โหได้เยอะนะเนี่ย แล้วก็บวกแล้วทอลดมาหน่อยนึง <laughs> มันก็ดีอะบวกอินขึ้นมาสร้างป้อมได้ไวแต่ก็ เราก็กด กดเขียวแล้วยิงเบานิดนึงแค่นั้นเองสำหรับตุนโอเคครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามและชมผมอย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมคลิปหน้า จะหาอะไรมาถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันจะได้ไม่ไม่เงียบเหงาช่องจะได้มีคลื่นอันนี้ก็เป็นกิจกรรมในกิลด์สามารถเรียกเพื่อนๆมาอัดตัวกันได้ <laughs> โอเคครับผม